มาพบกับการแข่งขันชิงแชมป์แข่งทำสวนแห่ง JBUYNOW ทุกคนพร้อม ยานพาหนะพร้อม อุปกรณ์ทำสวนก็พร้อม และผู้เข้าแข่งขันคนแรก สาวหล่อบาดใจ สาวงามแห่ง JBUYNOW แม่บ้านชาวอีสาน Ready go!